บัง บังบังนี่ร่วมร่วมตระกูลจำปาบุรีเด้อ บังนี่
ธิดาต้อยละสองหานี่
ร่วมร่วมตระกูลจำปาบุรีครับแก้วกัลยาใส่กันเลยบังนี่
บนฐานจุดอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันทั้งสามบ้างเลยครับมีภูผาหมอกแล้วก็ตองเก้าพระบิดาต้อยอย่างนี้
พระบิดาต้อยละ
เกมเวลาส่งเขาประกวด เพราะไอ้นี่ไอ้ตัวกินเยี่ยว ไอ้พระบิดา
ได้ได้อะไร
ปาดโทษเขาไก่ตายเขาต้องยอมคนนี้ก็
จำจำปาบุรีกับแก้วกัลยาร่วมกัน
เอาผมเดินเก้าเอก่อนนะครับเพราะว่ากำลังต่อชนวนแล้ว
บังนี่เนาะของเขาเนาะ ไล่ไล่กันเลยบ่ ไล่เลย หาง หางอยู่อยู่แม่นบ่ครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
ครับครับ
อยู่บ่ได้ใส่หา สไลด์มาหลุด
ผมมัน
ฐานหน้าฐานมีอีกไหม
มันหลายพ่อ
ครับพร้อมแล้ว เก้าเอไปแล้วไปแล้วเก้าเอน่ะผู้ผาหมอกผู้ผาหมอกสองห้าศูนย์